เดี๋ยวคุณผู้ชมลองฟังข้อเท็จจริงรายละเอียดข้อกฎหมายอะไรไปแล้วลองค่อยๆคิดตามดูทีละเปลาะทีละเปลาะ
กับ
จะทำให้พอจะประเมินกันได้ว่าวันที่ 14 สิงหานี้
อืม
เราน่าจะได้ฟังอะไร
กับ
แล้วจะมีผลทำให้นายกเศรษฐาต้องเก็บของออกจากทำเนียบรัฐบาล
กับ
หรือว่ายังคงดำรงตำแหน่งต่อไปอย่างสง่างามนะคะ
อืม ครับโดยวันนี้เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญนะครับได้มีการพิจารณาปรึกษาหารือในคดีที่ประธานวุฒิสภาส่งคำร้องของสมาชิกวุฒิสภาจำนวน 40 คนขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญ ถึงความเป็นรัฐมนตรีของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี สิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 1วงเล็บ 4 ประกอบมาตรา 160 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 หรือไม่จากกรณีที่นายเศรษฐาได้นำความกราบบังคมทูลเพื่อโปรดเกล้าแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีว่าการประจำสำนักนายกทั้งที่รู้อยู่หรือควรรู้อยู่แล้วว่านายพิชิตขาดคุณสมบัติเนื่องจากเคยถูกศาลฎีกามีคำสั่งจำคุกเป็นเวลา 6 เดือน นะฮะ
ในความผิดฐานละเมิดอำนาจศาลนะคะ
ใช่ครับ
มาดูข้อกฎหมายกันว่าตามคำร้องเนี่ยเขาบอกว่ามาตรา 170 วรรค 3 ใช่ไหม
กับ
แล้วก็มีการพูดถึงมาตรา 160 วงเล็บ 4 วงเล็บ 5 โอเคเราจะไม่อ่านให้ฟังแต่เราจะเล่าว่ามันคืออะไรก็คือ
กับ
เขาร้องให้ความเป็นรัฐมนตรีของท่านนายกสิ้นสุดลง
อืม
ด้วยเหตุว่าขาดคุณสมบัติ
กับ
ขาดคุณสมบัติอะไรบ้างเขาก็โยงไปที่อีกมาตราหนึ่งก็คือคุณสมบัติข้อที่บอกว่ามีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
กับ
แล้วก็ข้อที่บอกว่าไม่มีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมร้ายแรง
อืม
ก็คือความซื่อสัตย์กับจริยธรรมละกัน
กับ
ง่ายๆเท่านี้คราวนี้เอาอะไรมาโยงว่าคุณเศรษฐาไม่ซื่อสัตย์และขาดจริยธรรม
กับ
ก็คือว่าการแต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบาน
อืม
ทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าคุณพิชิตเนี่ยขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามคราวนี้ก็กลับไปดูที่รัฐธรรมนูญอีกว่าอะไรหรือที่ทำให้คุณพิชิตขาดคุณสมบัติได้
กับ กับ
เขาก็มองไปตรงที่บอกว่าเคยจำคุก
อืม
คราวนี้จำคุกเนี่ยมีหลายแบบ
กับ ของคุณพิชิตเป็นแบบไหน
ทางผู้ร้อ งเขาบอกว่าก็เคยถูกศาลฎีกามีคำสั่งจำคุกเป็นเวลา 6 เดือนในความผิดฐานละเมิดอำนาจศาล
กับ อือฮึ
แต่ในรัฐธรรมนูญเนี่ยเขียนว่าคนที่จะขาดคุณสมบัติรัฐมนตรีนะคือจะต้องเป็นผู้ต้องคำพิพากษาให้จำคุก
กับ
แม้คดีนั้นจะยังไม่ถึงที่สุดหรือมีการรอการลงโทษเว้นแต่ในความผิดอันได้กระทำโดยประมาทความผิดลหุโทษหรือความผิดฐานหมิ่นประมาท
กับ
ดังนั้นมันเป็น2เปลาะคุณผู้ชมเปลาะแรกก็คือคุณพิชิตเองเนี่ยขาดคุณสมบัติหรือเปล่าก่อน
อืม
นะคะ
กับ
ข้อโต้แย้งกันมันก็มีตรงเนี้ยคือ ในรัฐธรรมนูญเขียนว่าต้องคำพิพากษาให้จำคุก
กับ
แต่สิ่งที่คุณพิชิตโดนเนี่ยมันไม่ใช่คำพิพากษาแต่มันเป็นคำสั่งจำคุก
กับ
ต่างกันยังไง
อ่า
ถ้าคำพิพากษาจำคุกมันต้องเป็นการดำเนินคดีอาญาเนี่ยแหละนะคะที่จะมีกระบวนวิธีพิจารณาความ
กับ อืม กับ
ก็คือต้องมีการตั้งเรื่องมีการทำสำนวนมีการส่งฟ้องสมมุติอัยการส่งฟ้องแล้วเสร็จแล้วขึ้นศาลต้องมีทนายความของสองฝ่าย
กับ
มีการโต้แย้งสืบพยานหลักฐาน
อืม
แล้วก็ค่อยไปจบที่คำพิพากษา
ครับ
ให้จำคุก
อืม
อันนี้คือศาลรัฐธรรมนูญว่าถ้าใครเจอคำพิพากษาให้จำคุก ต่อให้เป็นศาลชั้นต้นแต่ถ้าคุณเดินเข้าคุกไปแล้วด้วยคำพิพากษานั้นคือขาดคุณสมบัติ
จบ อืม
มาเป็นรัฐมนตรีไม่ได้ตลอดชีวิต
กับ
คราวนี้ของคุณพิชิตเนี่ยมันเป็นคำสั่งจำคุกไม่ใช่คำพิพากษาจำคุกต่างกันยังไงคือคดีละเมิดอำนาจศาลเนี่ยมันเป็นอำนาจของผู้พิพากษา
กับ อืม
คนเดียวเลย
กับ
ค่ะแล้วก็จะไม่ได้มีกระบวนวิธีว่าต้องมีการทำสำนวนมีการส่งฟ้องมีการแก้ต่างอะไร
กับ
คือท่านก็ใช้วิธี ใช้อำนาจในการวินิจฉัยเองเลย
อืม
ว่าการกระทำเนี้ย ไม่เรียบร้อย
กับ
เราก็ถือเป็นการละเมิดอำนาจศาล
อืม
ซึ่ง กฎหมายละเมิดอำนาจศาลมีไว้ทำอะไรก่อน มีไว้เพื่อให้การดำเนินกระบวนการพิจารณาคดีในศาลเนี่ยเป็นไปได้อย่างสงบ
กับ
ราบรื่นเรียบร้อย
อืม
เพราะฉะนั้นโดยปกตินะเขาจะใช้ในห้องพิจารณานั่นแหละ
กับ
นะคะแล้วก็คนที่จะโดนเนี่ยก็โดนได้ตั้งแต่สมมตินั่งไม่เรียบร้อยนั่งแบบไม่เคารพศาล
กับ
แล้วเตือนเราไม่ฟัง
อืม
ยังคงนั่งอยู่อย่างเช่นไขว่ห้างเนี่ย
กับ
แล้วศาลบอกเอาขาลงไม่เอาลง
อืม กับ
อันนี้ก็เป็นไปได้ที่จะโดนละเมิดอำนาจศาลแต่แน่นอนคงไม่ถึงขั้นติดคุกนะอันนั้นอาจจะโดนปรับโดนอะไรไป
อือฮึ
นะคะการวิวาทกันในบริเวณศาล
กับ
ก็อย่างคดีที่คุณบุ้งเนติพรเคยโดนอย่างเงี้ย
อืม
นะมีวิวาทกับรปภ.มีการทำร้ายร่างกายกันอะไรแบบนั้นก็โดนคดีละเมิดอำนาจศาล
กับ
ส่วนของคุณพิชิตโดนเรื่องอะไรโดนเรื่องบอกว่ามีความเกี่ยวพันกับถุงขนม
อืม
โดยไม่ได้เป็นคนไปวางไว้เองแต่ว่ามีคนอื่นถือแล้วก็อ้างว่าไปลืมไว้
กับ กับ
นะคะแล้วศาลก็ไต่สวนไปมาก็พบว่าอ้าวรู้จักกันนี่อย่างโน้นอย่างนี้อันเนี้ย คือส่วนที่เป็น question mark คือเราอะไม่เคยเห็นคำสั่งอันนั้น
กับ
ว่าที่บอกว่าคุณพิชิตละเมิดอำนาจศาลน่ะท่านไล่เรียงไว้ว่าอย่างไร
อืม
อย่างไรก็ดีมันไม่ใช่คดีความอาญา
ครับ
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นคำสั่ง
กับ
ใช่ไหมคะคราวนี้ผู้ร้องเนี่ยเขามองว่าไอ้คำสั่งให้จำคุกตรงนี้มันเท่ากับคำพิพากษาให้จำคุก ตรงนี้คือประเด็นข้อกฎหมายที่ศาลรัฐธรรมนูญก็จะต้องอาจจะต้องไปวินิจฉัยเอาแต่นี่คือเปลาะแรกเท่านั้นนะ
อืม กับ
เปลาะแรกเพื่อที่จะรู้ก่อนว่าคุณพิชิตมีลักษณะต้องห้ามไหมคือ
อืม
ขาดคุณสมบัติที่จะเป็นรัฐมนตรีไหมก่อน
โดยดูจากคำสั่งกับคำพิพากษา
ใช่
อ่า
ถ้าศาลจะดูจากตรงนั้น
มันอันเดียวกันไหม
มันเท่ากับไหม
กับ
คำสั่งจำคุก6 เดือนละเมิดอำนาจศาลเท่ากับคำพิพากษาจำคุกไหม
กับ
นะคะโดยความต่างก็อย่างที่เล่าไป
อันนี้เรื่องแรก
ใช่
มีอีกไหม
คราวนี้สมมุติว่าถ้าเกิดว่า
เออ
มองว่าไม่คุณพิชิตไม่ได้ขาดคุณสมบัติอะไร
ครับ
คำสั่งไม่เท่ากับคำพิพากษาแล้วก็ตามที่เลขาธิการคณะรัฐมนตรีเนี่ยก็เสนอชื่อคุณพิชิตโดยที่ได้ตรวจสอบคุณสมบัติแล้ว
กับ
ศาลรัฐธรรมนูญก็เห็นตามนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็แปลว่าเปราะต่อไปก็ไม่ต้องดูถูกไหมคะคือเปราะที่บอกว่าการที่คุณเศรษฐามาแต่งตั้งคุณพิชิต
กับ
ผิดไหม
อืม
ก็คือไม่ต้องดู
กับ
แต่ถ้าสมมุติว่ามองว่าเอ้ยคุณพิชิตเนี่ยแหละ ขาดคุณสมบัติรัฐมนตรี
อืม
แล้วทำไมยังแต่งตั้ง
กับ
ก็ยังมีเปราะต่อไปที่ต้องดูก็คือว่า
อืม
การเช็คคุณสมบัติเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของเลขาธิการครม.
กับ
ถ้าเลขาธิการเขาก็มี checklist ของเขาเช็คเช็คเช็คมา แล้วเขาพบว่าผ่านเขาส่งมาให้นายกอนุมัติใช่ไหมคะ
กับ
นายกซึ่งก็มีหน้าที่เซ็นแต่งตั้งเนี่ย จะผิดไหมหรือว่านายกเนี่ยต้องไปเช็คทำงานเหมือนกับเป็นเลขาธิการเลยแล้วเช็คเองหรือเปล่า
อือฮึ กับ อืม
ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งประเด็น
กับ
ว่า มันหน้าที่ใคร
อืม
แล้วค่อยต่อมาสมมุตินะคะอย่างผู้ร้องเนี่ยเขาก็บอกว่าก็นายกก็มีหน้าที่แต่งตั้งยังไงก็ต้องเช็คสิ
กับ อืม
จะมาแบบว่าปล่อยให้มันเป็นความรับผิดชอบของเลขาธิการได้ยังไง
กับ
ถ้าสมมุติศาลรัฐธรรมนูญเห็นตามนั้นก็ยังต้องมาดูอีกว่าการที่เกิดเราแต่งตั้งคนที่เราเช็คแล้วว่าเขามีเคยถูกคำสั่งจำคุกแบบนี้ มันจะหมายความว่าเราผู้เป็นผู้แต่งตั้งเนี่ยหรือนายกเนี่ย
กับ
ขาดจริยธรรม หรือเปล่า
อืม
เพราะขณะที่เรานั่งคุยกันเนี่ยเราก็ยังต้องคิดเลยว่าคำสั่งจำคุกเท่ากับคำพิพากษาไหม
กับ
ตกลงคุณพิชิต มีความไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ขนาดนั้นหรือเปล่า
กับ
อันนี้ก็เป็นข้อต่อสู้ที่เขาต้องไปดูกัน
อืมอืม
คือบอกว่าความสำคัญสำหรับในมุมมองเรานะ
กับ
ศาลท่านอาจจะข้ามทุกอย่างที่เราพูดไปเลยเราไปดูแค่อำนาจหน้าที่นายกรัฐมนตรีกับอำนาจหน้าที่เลขาธิการก็ได้นะ
กับ
ในการตรวจสอบนะ
ว่าอันนี้เป็นหน้าที่ใครกันแน่
ใช่แล้วไอ้การที่แบบว่าเราอาจจะเอ๊ะเอ๊ะอยู่แล้วมันก็ไม่ได้ชัดว่าเขาเนี่ย
อ่า
เคยถูกคำพิพากษาจำคุกไหมเราไม่ได้รู้เรื่องว่าเขาเคยไปทำผิดอะไรแล้วเราแต่งตั้งเขาเนี่ยเราผิดจริยธรรมไหมอันนี้คือข้อต่อสู้
กับ อืม
ได้เหมือนกัน แต่สำหรับส่วนตัวเราเราคิดว่าเรื่องของคุณพิชิตก็สำคัญ
กับ
เพราะการที่คดีของคุณพิชิตเนี่ยโดนแค่ละเมิดอำนาจศาลน่ะ มันยังไม่บ่งบอกอะไร ในเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตเพียงพอเพราะถ้าคุณติดสินบนศาลจริงๆมันต้องถูกดำเนินคดีอาญาคดีหนักด้วยถูกไหมคะ
ครับ อืม ครับ
ถามว่าคดีนั้นคุณพิชิตโดนไหม
ไม่โดน
มีการตั้งเรื่อง
แต่ยังนิ่ง
มีการตั้งเรื่องแล้วก็ จากตำรวจเนี่ยคือมีการร้องทุกข์ที่ตำรวจ
ครับ
ตำรวจก็ทำสำนวนส่งอัยการ คราวนี้ในชั้นอัยการเนี่ยค่ะอัยการเขาก็ดูพยานหลักฐานทุกอย่างว่าโอเคเกิดอะไรขึ้นใครวางถุงขนมคนที่วางอ้างว่าอย่างไรคนที่วางเหมือนเขาจะอ้างว่าเขาไปซื้อขายที่ดินอะไรมาแล้วเขาถือถุงเงินนั้นมานะแล้วเขาลืม
ครับ
อันนี้คือตามที่เราจำได้นะคะแล้วก็อัยการก็มองว่าอ้าวมันโยงไปยังไงมันก็ยังไม่ถึงคุณพิชิตหรือไม่มีน้ำหนักพอที่จะส่งฟ้องไง
อืม ครับ
คดีนั้นมันก็เลยจบที่ตรงนั้นก็คืออัยการเนี่ยสรุปสำนวนไม่ส่งฟ้อง
คดีถุงขนมคือจบที่ชั้นอัยการแล้ว
ใช่
อ่า
ดังนั้นแปลว่าอะไรแปลว่ามันเดินไม่ถึงศาลแปลว่ามันยังไม่เคยมีการพิสูจน์
ครับ
ความถูกผิดตรงนั้น
ครับ
มันจึงเป็นประเด็นว่าแล้วเราจะบอกได้ไหมอย่างเต็มปากเต็มคำว่าคุณพิชิตเนี่ย
อืม
ขาดคุณสมบัติเพราะขาดจริยธรรม
กลับ
ในเมื่อคดีมันค้างอยู่อย่างนั้น
อืม ครับ
ส่วนประเด็นว่าไอ้คำสั่งจำคุกเท่ากับคำพิพากษาจำคุกไหมอันนี้เป็นข้อกฎหมายที่ศาลท่านต้องพิจารณาเอา
ครับ